สอนท่าฟิตด้วยนวัตกรรม FitStick พี วี ซี กันค่ะ โดยเราจะทำด้วยกันทั้งหมด ท่าละ สาม เซต เซตละ สิบ ครั้ง ระหว่างเซตพัก หนึ่ง นาทีค่ะ ท่าที่หนึ่ง ยืนอย่างมั่นคง ยกอุปกรณ์ขึ้นเหนือหัว แล้วกางแขนออกให้อยู่แนวเดียวกันกับลำตัว เป็นการบริหารกล้ามเนื้อของแขน หัวไหล่ และหลัง ท่าที่สอง ยืนอย่างมั่นคง จับอุปกรณ์ให้อยู่ในระดับอก แขนขนานกับพื้นแล้วกางออก การออกกำลังกายในท่านี้จะได้ในส่วนของไหล่และแขนค่ะ ท่าที่สาม ใช้เท้าเหยียบอุปกรณ์ด้านล่างไว้ และใช้แขนข้างเดียวกันยกอุปกรณ์ขึ้นด้านบน ยกขึ้นลงตั้งฉากกับแนวลำตัว ทำทั้งซ้ายและขวา เป็นการบริหารกล้ามเนื้อหัวไหล่ ท่าที่สี่ วางอุปกรณ์ไว้กับพื้นหนึ่งด้าน แล้วใช้เท้าทั้งสองข้างเหยียบด้ามจับไว้ เพื่อล็อกตำแหน่ง และใช้มือออกแรงดึงขึ้นเข้าหาตัว โดยให้ต้นแขนแนบกับลำตัว เป็นการบริหารกล้ามเนื้อส่วนแขนค่ะ ท่าที่ห้า นั่งบนเก้าอี้ แล้ววางอุปกรณ์ไว้กับพื้นข้างลำตัว ข้างใดข้างหนึ่ง โดยใช้เท้าข้างหนึ่งเหยียบ เพื่อล็อกตำแหน่ง จากนั้นใช้มืออีกข้างจับที่ด้ามจับ แล้วดึงไปด้านหลัง ทำเหมือนกันทั้งสองข้าง เป็นการบริหารกล้ามเนื้อแขนและหลังค่ะ และท่าที่หก นั่งบนเก้าอี้ วางอุปกรณ์ไว้บนพื้น แกะผ้าพันขา แล้วพันรอบน่องให้พอดี ใช้ขาที่ไม่พันเหยียบอุปกรณ์เพื่อล็อกตำแหน่ง จากนั้นยกขาที่พันขึ้นลง สลับทำทั้งสองข้าง เพื่อบริหารกล้ามเนื้อต้นขาค่ะ